บัฟก่อนไหมเนี่ย
ไม่เรียกบอสก่อนค่อยตอนเรียกบอสค่อยกินก่อนเรียกบอสเดี๋ยวบอก
โอเค
เดี๋ยวมันจะเสีย buff ฟรีคนจะวิ่งไปถึงด้านขวา
โอเคโอ้ย ไปขวาสุดใช่ไหม
ใช่ ไปสุดทางที่ต่อไว้
เจ็บ สาวพาน้องไปอัปเกรดให้
อัปเกรดแล้วไหนน้องอะ
น้องตามตูดอยู่วิ่งไม่ทัน
น้องเหาะไม่ใช่หรือ
เหาะเหาะไหนกันตามตูด ขนาดเอาไปซื้อเยอะ เออ ซื้อ
มากันเยอะซะด้วย บางชอบ ก็เป็นไม่ได้อยากให้ตอนเรียกบอสแล้วมันไม่เกิดอะดีมากเลยนะไอ้พวกมอนพวกเนี้ย
ก็มันเกิดมันมีปัญหาเรา
อ่ะเมื่อกี้ตัวแทงผีเสื้อตายเลย
ถ้าเกิดแทงหมดเลยตรงนั้นระแวง
นี่อิจฉาคนรองเท้าวิ่งไวกว่าวะ ไม่น่าคาบให้เลยเฮ้ยหลุด
หมดเลย
โอ้ นั่นเหรอเดมอนนะ
เนี่ย
ยังไม่ทันเรียกบอสเลยเลือดจะหมดหลอดก่อนเฮ้ยเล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 ย <laughs> จมน้ำไปแล้ว
ไม่โลกอ่ะ โอ้
ดอกสมุดอะไรเนี่ย <coughs>
แล้วก็ไม่รู้มันสุดตรงไหน
วิ่ง
ไป
<laughs>
กดไปโชว์ยาฟ้าก็วะไม่มี ไม่อยากเอง
เมื่อกี้วิ่งตกตรงนี้ได้ไงวะ
นะ
เมื่อกี้เราวิ่งตกที่นี่กัน
เปลืองมากเลย พื้นล่างเป็นพื้นแบบไหน
พื้นแบบจะมักลงได้แต่เมื่อกี้มันมีพื้นหนึ่งที่มัน อันนั้นเกินไป
ไม่รู้
ก็เลยล่วง
เท่าไหร่ เดี๋ยวคือ ยา กันมาเราเนี่ย นี่กว่านี้ก็คงจะว่ากลับมาหรอกมั้ง
<laughs>
นี่ตู้บังลากับจัก
อันนั้นมันยาบัฟไม่ใช่เลย
ยากันลาวานะ
เขาบอกไอ้ยากระวาเอาไว้กินเผื่อเจอสลามไง
เรียบเลยพี่
โอ้ตุ๊กตาวูดูดอยอีกตัวหนึ่ง
เยี่ยมยอดมากตุ๊กตา ถึงกระจก
เอา
โอ้ย ไม่มียาวา
หมดแล้ว เตรียมพร้อมนะ
ยาอย่าง ยา ยังไม่ถึง
กินเลย
อยากยาก็ไม่รู้ว้ายยังไม่ทันกินเลยพี่
กดข้างปุ่มข้างล่างอ่ะยาสีส้มอ่ะกดยาส้มข้างล่างอ่ะ
โอ้
อ๋อก็บอกแล้วไงกดยาสีส้มข้างล่างมันกินหมดเลย ถอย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  มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ก็ ดีกว่าเข้าไปใกล้ๆให้มันยิง
รู้มันมียาแต่ว่าตัวมันขัดมาหลังหัว
โอ้ย
ปาระเบิดขึ้นไปอีก
ปาเลยไปเรื่อยๆถอยไปปาไปถอยถอยไปปาไป โอ้ devil มาดักหน้าดักหลัง เกลียดมาก devil โอ้ โอ้ตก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  ตกแล้ววะ
เออ
เออดับยาปั๊บ มันปล่อยหนอนออกมาแล้วโอ้โหเลเซอร์รัวๆเลย เฮ้ยสวยปาดออกไม้ไฟสวย แต่สวยไม่โดน <laughs> ปาดสวยแต่ไม่โดน ปาดไปเรื่อยๆเลยมันก็จะเข้าเฟส2มันก็จะเข้าเฟส3แล้ว
โอ้ยมันติดไม่ โอ้ย
ถ้ากดกระโดดทำไม
กระโดดที่ไหน
มียาวาร์ปให้แล้วแหละ
โดดที่ไหน กด บอกให้เขากดกระโดดที่ไหน
200โอเค อู้
มาแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว ก็ใช้คุ้มอยู่นะเกือบสุดทางเนี่ย
ไหน
ไอ้ทางที่ต่อนี่แหละ ต่อโอ้โหเลยไกลเลยกว่าจะสุด ได้ม้าไฟมาขี่ด้วย
ยังยังเหลืออีกนิดนึง
โดนอะไรวะ ตอนนี้โลกกำลังโหลดเข้าสู่ hard mode ได้ของแล้วเนาะ
ใส่ทอง
ก็นั่นแหละ <laughs> มันมีแค่นั้นแหละ โอ้กินยาปั๊บไปทีเดียว มันจะได้สู้นานมากแต่ก็ไม่เป็นไร relic ได้ relic บอสมาแล้ว
ได้กิน
<coughs> เอาไว้เปิดช่องไอ้ใส่ item ไปช่องหนึ่งน่ะ
แต่
มันตั้งไม่ได้ ทำไมระวัง relic บอสไม่ได้ โอเค เปิดมาได้เป็นอ๋อ item สายธนูอ่ะเราไม่ได้เล่นสาย range damage ปืนอะไรปืนเลเซอร์ปะ เอ้ยปืนเลเซอร์ ปืนสาย mana ปืนสายเวท แต่ก็ได้ที่แทนของสาย range damage สายปืน สายธนูสายปืนอ่ะ <laughs> แล้วก็ได้อีโตยักษ์มา โอ้โหออกตันด้วย legendary
ว่า
นี่ไง <laughs> อีโตยักษ์
โอ้
<laughs> อีโต้ damage 89เดี๋ยวต้องไปทุบแร่ใหม่อยู่ตอนนี้แต่รอให้โลกมันโหลดเสร็จก่อน 74% แล้ว เสร็จแล้วเข้าสู่ hard mode เป็นที่เรียบร้อย เราปลดช่องใส่ของเรียบร้อยแล้วเนาะใส่เป็นไอ้นี่เลย เทม auto mana โอเค โอเค ไอ้นี่ขายปีกตอนค่ำสินะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยไม่ยังไม่ขายปีก เข้าสู่ hard mode เนาะของก็แพงขึ้น <laughs> ตอนนี้มา jungle ก็อาจจะอันตรายหน่อยอะนะ ก็มีทั้งไอ้แมลงจิงโจ้อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย นั่นนกเหรอ โอ้ย
เดี๋ยว
อัพปืนอะไรอะ
คือ
ตังหมด อันนี้ขอไปทุบแร่ขอไปทุบปลดล็อกแร่ก่อน โอ้ย ไอ meteor มันอยู่ biome ไหนนะด้านซ้ายเหรอ หรือด้านขวา
คือ
นี่บินผ่านมาไม่เจอแฮะ
เขา
โอเคเป็นตรงนี้ ไม่ยังไม่เจอหรอกนี่มาทุบแร่เฉย โอ้ฉลามบินได้ ถอยไปนะโว้ย <laughs> ไปแล้ว <laughs> ระวังนะเพลงนะบอกก่อน โอเคปลดล็อกแล้วเรียบร้อยเข้าสู่ hard mode เรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวขิดกันเรียบร้อย เพราะมันทุกตัวจะโหดขึ้น ใช่ โหดจนเราไม่อยากสู้เลยแหละโอ้โห นี่แค่มาแล้วเนี่ย NC Traveling Merchant Traveling Merchant มาขายอะไรเอ่ยหวังว่า hard mode จะขายของดีๆให้นะไม่ใช่ขายของไม่ดี ตัว Traveling มันอยู่ไหนวะ Traveling Merchant มันโอ้โหทะเลทราย ทำไมใช้ pylon ทะเลทรายไม่ได้ อย่าบอกว่าทะเลทรายฝั่งนู้นเป็น hollow ไปแล้ว ไม่ ใช้ pylon ไม่ได้ก็แปลว่า จะกลายเป็น hollow ไปแล้วสินะเนี่ย ต้องไปเช็คให้เรียบร้อย ใช่ มันใช้ mana เยอะอยู่แล้วไม่ได้หรอกตอนหลังนี้เราจะได้ใช้ mana 1 ขีด 2 ขีด mana เวล1เวล2ตรงนี้เป็น biome Corrupt อ้าว มันกลายเป็น corrupt หรอกเหรอ นึกว่าเป็น hollow ซะอีก กลายเป็น corrupt เลยอะตรงนี้ เออกินทีเดียวเลยอะหมดเลยอะตอนเนี้ย ขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไร เออโอเคตอนนี้กลายเป็น corrupt ไปแล้วเรียบร้อย เจริญ เจริญสุดๆและ hollow อยู่ไหนอย่าบอกว่าอยู่ที่ corrupt เก่านะอย่าบอกว่า ไม่หมายถึงอีกฝั่งนึงมันต้องเดินไปโอ้โห128 damage มันต้องเดินไปเช็คดูอะฝั่งนี้ต้องเดินไปเช็คเอาอะ ตอนนี้ทะเลทรายฝั่งซ้ายมันกลายเป็น corrupt ไปแล้วและอีก biome corrupt ไม่รู้จะกลายเป็น hollow หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับ pylon ถ้า pylon มันใช้ไม่ค่อยได้ก็ ตามนะ
ใส่ ตัว
อืม
ใส่
ใกล้ๆเลยใช่ไหม
ใส่
กำลังไปเช็ค ก็ต้องขุดออกอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อเห็นแล้ว
ตี
นี่ไงหลุมมันโอ้ หลุมเบ้อเร่อเทอ ตีไม่แรงหรอกมั้ง ใช่ปะ ไอ้พวกนี้ตีไม่แรงหรอกไอ้พวกที่ตีแรงคือ biome คือมอนใน hard mode ที่เกิดมา ที่ขุด เอามาทุบอะไรอ่ะ
เก่ง
<laughs> ค้อนอะนะ ถ้าจะมาทุบอะไร
ไม่ก็จะมีเอฟ
อ๋อ ทำไมมาตกตรงนี้เนาะที่ตกมันเยอะแยะไม่ตก โอ้โห มอนต้นทำไมมันแรงจัง อ๋อนี่มอนต้น hard จริงปะเนี่ยทำไมมันแรง ตอนต้น hard ไม่เห็นแรงแบบนี้เลย อย่างว่าค่า hard mode อะไรก็แรงขึ้น ท่านี้ก็เราสามารถตกปลา เอากล่องพิเศษได้แล้วสินะ มันจะมีกล่องปกติครับตกธรรมดาจะได้แค่กล่องทองใช่ไหมล่ะอันนี้จะมีกล่องสีฟ้าอะไรพวกนี้ด้วยกล่องเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็ตกปลาที่ biome จะได้อาวุธของ biome นั้นมา แบนเนอร์ เออได้เข้า hard แล้วเดี๋ยวก็ได้ตกแล้วไม่ต้องห่วง <laughs> เข้า hard นี่ได้ตกแน่นอนนะได้ตกบ่อยด้วย เพราะเราต้องทำยา buff กันอีกเยอะเลย อืม <laughs> ตีแรงมาก จะพึ่งน้อย ยังไม่หมดหรอกมันยังเกิดอยู่ ยังเกิดมันกวนเราอยู่ ไม่ใช่เข้า hard mode แล้ว <laughs> โอเค Welcome to hard mode.